สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนทำจากเผือกเน้นๆเลยนะคะ สูตรนี้นุ่มหนึบ น้ำกะทิเข้มข้นหอมมัน หวานกำลังดีเลยค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนผสมของแป้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะ ให้ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นก็ใส่เผือกที่เรานึ่งสุกแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ พอใส่เผือกลงไปเสร็จเราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งและเผือกจะเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำนะ เพราะในส่วนของเผือกก็จะมีความชื้นอยู่ในตัวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดเผือกและแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทผสม ในขั้นตอนนี้ให้เราทยอยใส่ลงไปนะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะมันจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่แห้งนะคะ เราก็จะใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ลงไปให้หมดค่ะ พอเราใส่น้ำลงไปหมดแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในระหว่างที่เรานวดถ้าแป้งมีลักษณะที่แห้งก็สามารถทยอยเติมน้ำได้นะคะ หรือถ้าแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะ เราก็จะรวบแป้งค่ะ เพื่อเก็บพักแป้งนะ ตัวแป้งของเราก็จะมีลักษณะที่ปั้นง่ายแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รวบแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพักแป้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้หาภาชนะมาปิดแป้งไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาปั้นกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นแป้งเราก็จะนวดแป้งก่อนนะ เพื่อให้แป้งของเราได้คลายตัวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งของเรามาปั้นกันเลย ก่อนที่เราจะปั้นแป้งแนะนำให้โรยแป้งข้าวเหนียวบางๆก่อนนะ เพื่อกันตัวแป้งติดภาชนะค่ะ พอโรยแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งมาปั้นกันเลยค่ะ ในส่วนของก้อนแป้งก็ให้เราปั้นได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบชิ้นประมาณไหนก็ให้ปั้นประมาณนั้นเลยค่ะ ในส่วนของเราก็จะปั้นชิ้นขนาดเล็กๆนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่าย ตอนนี้เราก็ได้ปั้นก้อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะ ถ้าก้อนแป้งติดกันแนะนำให้แกะออกจากกันค่ะ เพราะเวลาเรานำไปต้มตัวแป้งจะติดกัน ดังนั้นในขั้นตอนนี้แนะนำให้แกะแยกออกจากกันเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งไปต้มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำแป้งลงไปต้มในขั้นตอนนี้เราจะต้องตั้งน้ำให้ร้อนเดือดก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะตักใบเตยออก จากนั้นก็ใส่แป้งลงไปต้มค่ะ ในส่วนของแป้งในขั้นตอนนี้ถ้าแป้งติดกันแนะนำให้แกะแยกออกจากกันก่อนนะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟแรงนะคะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จก็รอให้แป้งเซ็ตตัวเล็กน้อยค่ะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวดีในขั้นตอนนี้ก็ให้คนเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกระทะ คนเสร็จเราก็จะต้มต่อไปจนกว่าจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งมาจนลอยตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เราคนแป้งเพื่อเป็นการกลับด้านนะ ทำแบบนี้แป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ พอคนเสร็จแล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกสามนาที เพื่อให้แป้งของเราสุกเสมอกันดีค่ะ ในระหว่างที่รอต้มแป้งให้ครบเวลาเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่ตัวแป้งกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ตักตัวแป้งไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะแช่แป้งไว้ในน้ำสิบนาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ การที่เราทำแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราไม่อืด เวลาเรานำไปทำขนมหวานนะคะ ในระหว่างที่เราแช่แป้งไว้ในน้ำเราก็จะมาทำในส่วนน้ำกะทิกันค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งหม้อ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ จากนั้นใส่เป็นหัวกะทิค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เกลือ น้ำตาลทรายขาว ส่วนความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟได้เลย ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนของน้ำตาลได้กระจายตัวค่ะ พอคนเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะต้มน้ำกะทิของเราไปจนกว่าจะเดือดขอบหม้อ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดขอบหม้อแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เราคนเล็กน้อยค่ะ พอคนเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้ใส่ลงไปค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวก็ให้เราใส่ได้ตามความชอบเลยนะ จากนั้นก็ให้คนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนเนื้อมะพร้าวได้จมลงไปในน้ำกะทิ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอคนเสร็จในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำกะทิของเราจะเดือดขอบหม้อค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มมาจนน้ำกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆได้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ ตอนนี้กลิ่นบัวลอยเผือกของเราก็หอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาตักเสิร์ฟกันค่ะ บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ในขั้นตอนนี้น้ำกะทิก็เข้มข้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ตัวแป้งมีความนุ่มหอมกลิ่นเผือกแท้ๆ ส่วนน้ำกะทิมีความเข้มข้นหอมมัน รสชาติก็ออกมาหวานกำลังดีค่ะ ส่วนเนื้อมะพร้าวเคี้ยวรวมกันก็มีความกรุบกรับ อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ